สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตประการแรกคือ
สุขภาพต้องแข็งแรง
กรณีที่ประทับใจว่าคุณอาได้ใช้ ยาเก้าเม็ดของเราแล้วท่านก็ได้เอานำไปปฏิบัติอะไรบ้างที่เกี่ยวกับอาการป่วยของท่านนะคะแต่ก็เลยถือโอกาสนี้ว่า ขอรบกวนคุณอานะคะถือว่าการที่คุณอาได้แชร์ประสบการณ์หรือเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ได้ใช้ยาเก้าเม็ดแล้วเราได้ปฏิบัติอย่างนี้ค่ะได้ผลอย่างไรบ้างเนี่ยค่ะก็ถือโอกาสนี้ ว่าให้คุณอาเป็นตัวแทนของกลุ่มเป็นท่านแรกนะคะที่ได้เล่าและก็ได้แชร์ประสบการณ์ถือว่าแชร์ประสบการณ์เนาะในการหลักการใช้ยาเก้าเม็ดแล้วก็ใช้ธรรมะของท่านอาจารย์หมอเขียวเนี่ยค่ะไปใช้กับชีวิตประจำวันอย่างไรบ้างกับอาการที่เราเนี่ย เจ็บป่วยที่เราเป็นอยู่นะคะก็เรียนเชิญให้ให้คุณอาแนะนำตัวเองนะคะ แล้วก็ถ้าเล่าได้อะไรที่เล่าได้คุณอาก็เล่านะคะก็ถือว่าคุณอาจะเป็นท่านหนึ่งที่สามารถ แชร์ประสบการณ์นี้แล้วแล้วอันนี้เราบันทึกเทปนะคะ เราบันทึกเทปซึ่งพี่น้องเนี่ยสามารถฟังไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะคะไปต่างประเทศได้ด้วยก็ถือว่าอันนี้จะเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ที่คุณอาได้แชร์ในเรื่องของท่านนะคะคือพี่น้องไม่รู้หรอกว่าการที่เราเล่าเรื่องราวของเราไปเนี่ยนะ พี่น้องอีกไม่รู้กี่กี่หมื่นกี่แสนคนที่ไปเปิดแล้วไปเจอพอดีแล้วอาจจะตรงกับเคสของเขาแล้วเขาก็จะมาหายด้วยเคสของคุณอาแล้วมาทำตามแบบนี้ค่ะอันนี้คือการแชร์ประสบการณ์และเป็นการทำกุศลที่ยิ่งใหญ่นะคะและสิ่งนี้แหละคือทำให้คุณอาหรือพี่น้องทุกท่านเนี่ยค่ะจะหายจากอาการเจ็บป่วยได้เร็วเร็วขึ้นนะคะค่ะก็ขอเรียนเชิญคุณอาแนะนำตัวเองนะคะเรียนเชิญค่ะ
ผมชื่อนายบรรลบนะครับ อายุ เจ็ดสิบสามปีครับ ป่วยด้วยโรคเกี่ยวลำไส้นะครับ ก็เข้าไปโรงพยาบาลแล้วก็ หมอจะทำการผ่าตัดลำไส้ซึ่งเป็นก้อนเนื้ออยู่ออกไป นะครับแล้วก็หมอแจ้งว่าเอ่อมันเป็น เนื้อมันเป็นเนื้อร้ายนะครับ แล้วก็ หมอก็บอกว่าเอ่อ ต้องรักษาต่อเนื่องนะครับในการใช้ยาให้ยาเม็ดเป็นยาเม็ดคีโม ให้ทานติดต่อกันประมาณ หกเดือน ให้ทานสองอาทิตย์เว้นหนึ่งอาทิตย์นะครับ ผมก็ทานไปประมาณเอ่อได้ประมาณ สอง สองครั้งนะฮะ พอครั้งที่สามผมก็รู้สึกว่ามันมันไม่ค่อยดีแล้วทานรู้สึกมันไม่ค่อยดี คือเพราะยานี่มันเป็นยาที่เข้าไปทำลายพวกเซลล์ต่างๆในร่างกาย ซึ่งเป็นทั้งเซลล์ดีและไม่ดีนะครับ ซึ่งเราก็ถามหมอว่าอย่างนี้แล้วเซลล์ที่ดีๆก็ต้องถูกทำลายด้วยใช่ไหมครับ หมอบอกว่าใช่เพราะมันเป็นการรักษาที่ว่ามัน แบบว่าให้มันให้มันกว้างๆไป อะไรประมาณนี้นะครับผมมาดูแล้วเอ๊ะถ้านี้มันก็ถ้าหากว่ามันยามัน ไปทำลายล้างเซลล์ที่ไม่ดีด้วย เซลล์ดีจะถูกทำลายหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่า มันจะทำลายแบบไม่มีเป้าหมายมันก็เลยรู้สึกว่ามันเราก็ กลัวเหมือนกันว่า มันจะกระจายต่างๆไปอีก แล้วยิ่งมารู้ทีหลังว่าไอ้ยาตัวนี้มันมันเป็นยาที่แบบยาฤทธิ์ร้อนมากนะฮะ เราก็เลย รู้สึกมันทานแล้วมันไม่ค่อยมีแรงมันรู้สึกมันร่างกายมันอ่อนเพลีย ก็เลยหยุดยาไม่ทานเลย ไม่ทานเลยพอหมอนัดไปตรวจอีกทีหนึ่ง พอเลือดออกมามันก็ยังปกติอยู่มันก็ไม่เลวลงไม่ต่ำลง ก็ ก็เลยบอกว่าขอหยุดยา หมอก็บอกว่าอย่าเพิ่งหยุดเลยให้ทานต่อไปเถอะเพราะคุณมาครึ่งทางแล้ว อีกนิดเดียวคุณก็จะ จบคอร์สการรักษาแล้ว แต่นี้การจบคอร์สของหมอนี่ผมไม่รู้ว่าจบแบบไหน จบแบบว่าเราหายหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
ค่ะ
เราก็เลย <laughs> ก็บอกว่า ก็ก็ยังไม่ตอบรับหมอว่าจะจะทานยาต่อ หมอก็บอกให้หยุดยาก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวถ้าสบายใจก็ทานต่อแล้วกัน ผม ก็เลย ก็เลยลังเลลังเลอยู่พอ ก็เลยก็กลับมานะครับ แต่ก่อนหน้านั้นผมก็เข้ามาที่ค่ายของอาจารย์หมอเขียวแล้วนะครับ
ค่ะ
มาที่สมานสมัยชลเชษอยู่อยู่ประมาณสอง
ค่ะ
ประมาณนั้นสัก สี่ห้าวันได้นะครับ
ค่ะ
สี่ห้าวันแล้วก็ เรียนรู้จากการใช้ยาเก้าเม็ดนะครับ
ค่ะ
ว่ามีอะไรบ้าง ปุ๊บกลับไปเราก็เริ่มปฏิบัติเลย ปฏิบัติขั้นแรกก็คือการดื่มน้ำคลอโรฟิล
ค่ะ
แล้วก็ปรับอาหารอาหารก็คือเราจะลดเนื้อสัตว์ลงให้มากที่สุดเลย ทานน้อยลง แล้วก็ ทางก็ทางทางทางที่บ้านก็จะทำอาหารเป็นอาหารแบบ มังสวิรัติไม่มีเนื้อสัตว์ให้ทาน เท่าที่ทำได้นะครับเพราะว่าเรามันไม่สะดวก ในเรื่องอาหารเท่าไหร่นัก แล้วก็พอเสร็จแล้วก็เราก็กลับไปต่างจังหวัด นะครับ ไปรักษาตัวไปแบบไปอยู่กับการรักษาเต็มตัวเลย เริ่มต้นด้วยการทานอาหารแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะไม่ไม่มีพวกเครื่องปรุงมากมายแบบที่เป็นอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็น้ำคลอโรฟิลนี่ทานตลอด
ค่ะ
ทั้งวันนะครับทานจิบทานน้ำเลย แล้วก็ใช้ ยาเม็ดที่ที่สามหรือที่สองนะฮะที่เป็นยาที่ที่ ที่เป็นยา
ดีท็อกหรือว่ากัวซาคะ
ที่เป็นที่ที่ที่พอกตัวนะครับพอพอกตัวพอกเสร็จก็ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือมากกว่านั้น เราก็จะแช่ตัวที่ในอ่างเวลาแช่ผมก็จะใช้น้ำเป็นน้ำไอ้ ใบยะนางนะครับ ใบยะนาง ก็ตลาดมีขายครับตลาดมีขายมันมันถุงใหญ่ฮะถุงประมาณสัก
ค่ะ ค่ะ
ประมาณสัก แปดนิ้วนะฮะแปดนิ้วแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ผสมน้ำไปผมซื้อผมซื้อประมาณสามถุง
ค่ะ
แล้วก็ละลายแล้วก็ปนอยู่ในน้ำแล้วก็เข้าไปแช่
คุณอาแช่แบบแบบเย็นใช่ไหมคะ
ทั้ง แบบเย็นครับแช่แบบเย็นฮะ
อ๋อ แช่แบบเย็นไม่ได้ไม่ได้เอาไปต้มนะคะ
แช่แบบเย็น เพราะว่า มันช่วงอากาศมันร้อนด้วยครับ
อ่าใช่ใช่ค่ะใช่
แล้วเราก็รู้สึกว่ามันเวลาพอร้อนปุ๊บเวลาเราที่แรกใช้น้ำน้ำอุ่นผสมไป ซึ่งมันไม่ค่อยสบายท้อง
ค่ะ ค่ะอืม
เราก็เลยเปลี่ยนไม่ใช้ใช้เป็นน้ำธรรมดาไป
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็
ค่ะ
พอกลางคืนก็ให้ที่บ้านให้แฟนนะฮะเขา ตัวตา
อ่า
ทุกคืน
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวย้อนนิดนึง เวลาคุณอาแช่เนี่ยค่ะ คุณแช่เอ่อคุณอาแช่ตัว
ครับ
เมื่อกี้บอกแช่ตัวใช่ไหม
แช่ตัวครับ
พอกด้วย พอกด้วยแล้วก็แช่ตัวด้วย
ครอบตัวครับ
คือคุณอาใช้ทั้งเม็ดที่สี่และเม็ดที่ห้า
ใช่ครับ
แล้วเวลาที่คุณอาพอกแล้วเนี่ยไปแช่เนี่ยคุณอาใช้เวลาแช่กี่นาทีคะแช่แบบเย็นเนี่ย
ประมาณประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
อ่าครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ
แล้วก็ พอตอนเย็น หรือแม้ก็ตอนหัวค่ำเราก็จะทำดีท็อกอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ดีท็อกครับ
อ่า เม็ดที่สามอืม
ครับเป็นที่สามครับ แล้วพอช่วงบ่ายๆว่างมาเราก็จะเปิดดูคลิปย้อนหลังของอาจารย์หมอ
ค่ะ
ดูคลิปเอ่อ ยูทูบ ของอาจารย์หมอที่ เอ่อที่ได้พูดถึงธรรมะเรื่องการ การที่เราไม่ไม่กังวลเกี่ยวเรื่องโรคนะครับ
ค่ะยาเม็ดที่แปดนะคะ
ไม่ไม่เร่งรีบเราไม่ไม่กลัวแล้วก็พยายามทำใจให้สบายๆ
ค่ะ
คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
ไม่มีอะไร มันเป็นเรื่องเซลล์ที่ผิดปกติขึ้นมาแค่เซลล์สองสามเซลล์เอง
ค่ะ
เราก็คิดว่ามันไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอะไร
ค่ะ
มันเป็นเรื่องปกติของเซลล์
ค่ะ
แล้วก็ เราก็คิดว่าเราไม่เอาพิษเข้าไปใส่ร่างกายเรา
อืม
แต่เราพยายามถอนพิษที่มีอยู่ให้ออกไปให้มากที่สุด
ค่ะ
มันก็ทำให้เรารู้สึกเออมีความมั่นใจว่าเออมันก็มันมันต้องดีขึ้นนะครับเพราะเราหนึ่งเราไม่
ค่ะ
เราปฏิเสธยาเคมีของหมอไปแล้ว
อืม
ซึ่งมันก็ทำให้เราแบบ กังวลใจว่าเอ๊ะแล้วเราจะเป็นไงต่อไปหรือเปล่าเนาะมันมียากินแล้วจะเป็นอะไรหรือเปล่าเนาะ
ค่ะ
แต่พอเรามากินพอเรามาปฏิบัติยาของที่หมอเขียวได้อบรมแล้วบอกหมอได้สอนไว้ก็ อบรมแล้วก็ได้ได้กล่าวไว้ในยาเก้าเม็ดนี้เราก็เริ่มมีความมั่นใจมากว่าเออเราไม่ได้มีอะไรที่แบบ ว่างๆหรือว่าไม่มีอะไรแบบเป็นที่รองรับเลย นะยังมีอย่างน้อยมีการถอนพิษในการวิธีการต่างๆแบบที่อาจารย์หมอเขียวได้ได้สอนไว้นะครับ
ค่ะ
ก็เกิดความรู้สึกว่าเออเรา น่าจะดีขึ้นแล้ว นะครับ แล้วก็ หลังจากที่ใช้ทำแบบนี้มา อยู่ประมาณ สิบวันได้นะสิบกว่าวันนะฮะ ก็มาโรงพยาบาลก็มาตรวจเลือดอีกครั้งหนึ่ง ก็ผลเลือดก็ออกมาก็ค่อนข้างดีเลยครับพวกต่างๆที่ออกมานะพวกเม็ดเลือดขาวเอ่ย แล้วก็เม็ดเลือดแดงเอ่ยแล้วก็พวก การทำงานของตับการทำงานของไตปอดต่างๆก็โอเค หมอก็บอกว่าพอใจพอใจผลเลือดออกมาพอใจ นั่นแหละครับนั่นคือวิธีการรักษาที่ผมได้เรียนรู้จากอาจารย์หมอเขียวที่มาอบรมนะครับ
ค่ะ คุณอาลองรวมเวลาเนี่ยที่คุณอามาใช้ของอาจารย์หมอเขียวหรือยาเก้าเม็ดเนี่ยรวมเวลาแล้วใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะกี่เดือนคะ
ไม่ไม่ไม่ถึงเดือนครับ
ไม่ถึงเดือน
ไม่ถึงเดือนครับ
ค่ะ
ไม่ถึงเดือนเลยครับ
ก็คือว่าคุณอาไปที่ชมัยมาประมาณสี่ห้าวัน
ใช่ครับไปชมัยแล้วกลับมาแล้วก็เริ่มทำแต่ทำก็แบบทำแบบทีแรกก็ยังไม่ค่อยเข้มข้นนะฮะ
อ่า ใช่ค่ะอ่า
แล้วพอ ช่วงนั้นพอหลังจากนั้นมาเราก็ทำแบบเข้มข้นเลย
อืมฮึ
เข้มข้นเลยก็ประมาณคิดว่าเนี่ยประมาณสักเดือนนึงก็จะได้ครับ
สักเดือนเดียวเอง
อาจจะเดือนเดือนเศษๆนะครับ ประมาณนั้นนะครับ
อ๋อค่ะ ใช้เวลาแค่หนึ่งเดือนเองนะ
ครับ
แล้ว คือหนูจะถามคุณอาว่าย้อนนะคะ ย้อนถามว่า แล้วทำไมคุณอาถึงตัดสินใจว่าเราไม่กินยาที่ คีโมที่โรงพยาบาลให้มาแล้วล่ะคะทำไมคุณอาถึงมั่นใจขนาดนั้นน่ะ
เอ่อคือเราตัวเราเองเราเรารู้ตัวเองฮะว่าเวลาเราทานเข้าไปแล้วมัน มันรู้สึกมันไม่ค่อยสบายตัว
อืม
ไม่ค่อยสบายตัวเรา ไอ้ความกังวลของเรานะฮะที่ที่คิดว่ามันมันเป็นยาพิษนะฮะยา เป็นยาที่แบบมันทำทำลายล้างในร่างกายเราเราก็เราก็
อ่าทำลายเซลล์ที่ดีใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่เราก็เราก็กลัวตรงนี้นะฮะกลัวตรงนี้
อ๋อคุณอาศึกษาได้ดีมากเลยนะจริงๆแล้วอ่ะมันก็ใช่เลยที่คุณอาพูดแต่เพราะว่าไอ้ตัวคีโมเนี่ยมันจะไปทำลายเซลล์ที่มันเซลล์ดีของเราอะนะคะที่อยู่ในร่างกายเราในภายในเราเนี่ยเซลล์ดีมันจะเสียไปด้วย ค่ะใช่ค่ะคุณอาฉลาดมากเลยอะในการเลือกใช้เลิกใช้เนาะค่ะ
ผมก็เลยตัดสินใจว่าไม่ทานแล้วไม่ทานแล้วพอแล้วเรา
อืม
พอไม่ทานเราเราก็ปฏิบัติตัวอย่างที่เราเรียนรู้มาจากที่อบรมมา
ค่ะ
เรารู้สึกว่ามันร่างกายเราก็แข็งแรง
อืม
แข็งแรงแล้วก็ทุกอย่างมันก็โอเค นะครับเรื่องระบบ
ค่ะ
ร่างกายต่างๆมันก็ มีแรงนะฮะ
อืม
แล้วเราก็เย็นๆมาแล้วก็ไปออกกำลังกายเดินวันละสี่สิบนาที
ค่ะ อืม
หรือไม่ก็วิ่งจ็อกกิ้งมาอีกครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยเราก็ทำได้อยู่
อืม ค่ะ อืม
ก็ก็ก็ถือว่า มันก็กลับมาสภาพเหมือนกับ ปกติเหมือนที่เราเคยทำเมื่อก่อน
คนปกติ ค่ะ
ครับก็รู้สึกว่าเราก็มีความมั่นใจว่าโอเคเรา
แล้วค่ะ อืม
มาถูกทางแล้วครับ
อืม แล้วคนที่บ้านนะคะเขาสังเกตคุณอาเป็นอย่างไรบ้างคะตอนตอนที่ยังไม่ได้เจอแพทย์วิถีธรรมอ่ะกับตอนเนี้ยคนที่บ้านเขาเขารู้สึกยังไงกับคุณอาบ้างคะ กับการที่เรามาแนวทางแบบนี้อะ
เขาก็บอกเขาก็บอกว่าเหมือนปกติไม่เป็นอะไร
ไม่เป็นอะไร
ครับ
แล้วถ้าถ้าเปรียบเทียบตอนตอนที่ก่อนที่จะมาเจอแพทย์วิถีธรรมล่ะคะเขาเขาเขาให้ความรู้สึกอะไรบ้างไหมคะ
เออคือถ้าเปรียบเทียบตอนที่ยังไม่เข้ามาอบรมกับยังไม่ได้ใช้ยา
ค่ะ
สูตรเก้าเม็ดของอาจารย์หมอเขียวนะฮะ ก็รู้สึกว่ามันมันแบบมันยังไม่ค่อยมีหลักอะไรแล้วรู้สึกร่างกายมันก็รู้สึกมันมัน มันโพโพเพเพมันแค่แบบมันไม่ค่อยมีแรงอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็ ก็รู้สึกว่ามันเราก็ยังเอ๊ะมันจะ มันก็ไม่ค่อยมั่นใจตอนนั้นนะฮะ
ค่ะ
และยาที่โรงพยาบาลให้มาเราก็กินแล้วมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ
อืม
ก็คือสรุปว่าเราใช้ยาแล้วรู้สึกว่ามันดีกว่าตอนที่ไม่ใช้ยา
ค่ะ
ที่เราปฏิบัติตัวแบบที่อบรมมามันดีกว่าดีกว่าที่เราไม่ได้อบรมไม่ได้มาใช้
คือหมายถึงว่าร่างกายเนี่ยเขาจะบอกเราเองเลยใช่ไหมคะว่าตอนที่คุณอาใช้ยาของโรงพยาบาลเนี่ยตอนที่ใช้คีโมอะนะคะ
ใช่ครับ ครับ
กับกับพอเลิกใช้แล้วพอมาใช้ยาเก้าเม็ดเนี่ยคือร่างกายเขาจะมีการตอบสนองไปในทางที่เราเราสบายขึ้น
ครับสบายขึ้นครับ
อ๋อ
เบาเบาตัวนะและทานทานอาหารก็ทานได้มากขึ้น
ค่ะ อ่า
แล้วก็ ออกกำลังกายก็ได้มากขึ้น
ค่ะ
ครับก็ นั่นแหละครับดีกว่าครับ
อืม แล้วเรื่องของใจเป็นยังไงบ้างคะพอฟังธรรมะจากอาจารย์แล้วเนี่ย รู้สึกเรามีพลังใจขึ้นไหม
ก็คิดว่าถ้ามันถึงเวลาถ้ามันถ้าเรามาทางนี้แล้วมันไม่ดีขึ้นมาเราคงไม่ย้อนกลับไปอีกแน่นอน
อืม
ไม่ย้อนกลับไป
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นอะไรก็ช่างมันพอละชีวิตนี้หรือเราทำ ทำเต็มที่แล้วดูแลตัวเองได้เท่าที่เท่าเต็มที่แล้วถ้ามันไม่มีทางไปกว่านี้ก็ต้องแล้วแต่เวรกรรม นะก็ถือว่าตอนนี้มันทุกอย่างวงการแพทย์มันก็ไม่ดีกว่านี้แหละครับ
อืม ค่ะ
ไม่ดีกว่านี้
คุณอามั่นใจได้ยังไงว่าว่าการแพทย์ไม่ดีคะ
มัน เพราะมันก็มีอยู่สาม
เดี๋ยวเราจะไปไปลบหลู่เขานะ
มันมีมันมันมีอยู่ที่ผมฟังฟังมาก็มีอยู่สามแบบก็คือเรื่องการให้ยาเคมี แล้วก็การการ
ค่ะ
การใช้ ไอ้ ฉีด นะแล้วก็การฉายแสง
ใช้แสง
ซึ่งมันมันน่ากลัวผมผมแค่ได้ยินคือผมก็กลัวแล้วฮะกลัวแล้วฮะ
อืม
แล้วยิ่งมาอบรมมายิ่งมาฟังและได้มาเรียนรู้ได้มาศึกษาดูก็บอกว่าโอ้โหมันเป็นเป็นสิ่งที่ มันทำลายร่างกายเรา แบบค่อนข้างจะแรงนะฮะ
อืม ค่ะ
ก็ก็รู้สึกว่ามันมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวแล้ว
อืม
เราก็เลยคิดว่าถ้าถ้าเราทำตรงนี้แล้วไม่ดีขึ้นมาแล้วผมไม่ย้อนกลับไปแล้วครับ
อืม
แต่ก็ตอนนี้ก็มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นแล้วครับ
ก็ มั่นใจมากขึ้น
ครับใช่ครับ
กี่เปอร์เซ็นต์ได้คะตั้งแต่มาเจอแพทย์วิถีธรรมเนี่ยค่ะ
ตอนนี้ให้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
<laughs> ค่ะก็พวกเราต้องเป็นกำลังใจให้คุณอานะคะ
ครับ
ว่าคุณอาก่อนหน้านั้นเนี่ยคุณอาไปหาหมอแล้วคุณอาเป็นเกี่ยวกับลำไส้ใช่ไหมคะแล้วคุณอาก็ได้ไปที่โรงพยาบาลไปผ่าตัดมาเนาะแล้วก็คุณอาก็จะพอไปผ่าตัดแล้วก็จะมีต่อมน้ำเหลืองขึ้นมา เพิ่มขึ้นแล้วคุณอาก็ได้ใช้คีโมที่หมอให้เป็นเม็ดนะคะซึ่ง ก็ไม่ได้ตอบโจทย์กับร่างกายคุณอาเลยแล้วคุณอาก็ไปเจอแพทย์วิถีธรรมที่ชมัยมรุเชษฐ์ซึ่งได้ประมาณหนึ่งเดือนนี่เองนะคะแล้วคุณอาก็ได้ไปอยู่ที่นั่นประมาณห้าวันห้าวันนี้ก็ไม่ได้ถือว่าเต็มวันหรอกนะคะที่ชมัยก็ร้อนด้วยเนาะ แต่สิ่งที่คุณอาได้ใช้ยาทั้งหมดนะคะยาเม็ดที่หนึ่งคุณอาใช้น้ำสมุนไพรแล้วนะคะคุณอาใช้ยาเม็ดที่สี่เม็ดที่สามเม็ดที่ห้า เม็ดที่แปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเม็ดแล้วก็ออกกำลังกายคุณอาออกกำลังกายยาเม็ดที่หกแต่คุณอาใช้ใช้ไปออกกำลังกายแบบวิธีวิ่งเอาเดินเอาใช่ไหมคะ
ผมตื่นเช้ามาผมก็จะ มัชชิ่งก่อนครับ
มัชชิ่งด้วยอ่า
มัชชิ่งก่อนครับ ประมาณอยู่ในอยู่ในท่านะ
ค่ะ อืม
หนึ่งพันหนึ่งพันครั้ง
ค่ะอ่า
หนึ่งพันครั้งนะครับ แล้วก็สักพักก็ ก็เราก็จะโยคะยืดยืดเส้นยืดตัวเองนะครับ
ค่ะอ่ายาเม็ดที่หกก็ใช้ด้วย
ครับ
อืม
บางครั้งก็ให้ ให้ เด็กๆเขากดจุดให้นะครับกดจุดที่ขาแต่ก็ไม่ค่อยบ่อยฮะแต่ก็ได้ทำบ้างครับ
อืม ค่ะ แล้วทำส่วนล้างลำไส้นี่ทำทุกวันอยู่แล้ว
ทุกวันเลยครับ
อ๋อแล้วก็ได้กัวซามั้งไหมคะ
ตัวตาก็ทุกวันครับ
ทุกวันด้วย
ครับทุกวันครับ
ทุกเม็ด ไม่มีเม็ดไหนไม่ใช้เลยส่วนยาเม็ดที่แปดยาเม็ดที่เก้าคือยาเม็ดที่แปดก็คือฟังอาจารย์อยู่แล้วนะคะฟังธรรมะจากท่านอาจารย์อยู่แล้วแล้วก็แนะนำกลับไปปฏิบัติส่วนยาเม็ดที่เก้าก็คือการรู้พักรู้เพียรคุณอาก็ก็รู้พักรู้เพียรอยู่แล้ว
ครับตอนตอนนี้ก็ปล่อยวางแล้วฮะ
ปล่อยวางแล้ว
ไม่ไม่หาเงินแล้วครับปล่อยแล้ว
ไม่หาเงินแล้วนะคะ จากที่หาเงินมาให้กับตัวเองเยอะมากแล้วกินของอร่อยมาเยอะมากๆแล้วสิ่งที่เราได้มาคือกำไรชีวิตหรือจะยังไงดีเนาะเราถึงได้มาเจอหมอที่โรงพยาบาลแล้วได้มาผ่าตัดลำไส้เราคือทางโลกมองทั่วๆไปก็คือเขาก็จะเรียกว่าเป็นมะเร็งลำไส้แหละค่ะแบบนี้นะคะก็คือมะเร็งลำไส้เพราะว่าคุณอาก็
พอแล้วครับ ครับครับใช่ครับ
เอ่ออันนี้คือเราพูดไปแบบตรงๆไม่ต้องอ้อมค้อมนะคะ เพราะว่าเคสเนี้ยมันเป็นเคสที่คนเป็นกันตอนนี้เยอะนะคะ คุณอาไม่ใช่เฉพาะผู้ชายนะ ผู้หญิงก็เป็นเยอะ ใช่ แล้วเราฟังคุณอาแล้วว่าภายในหนึ่งเดือนที่คุณอาปฏิบัติมาเนี่ย ยาเก้าเม็ดใช้ทุกเม็ดเลยแล้วใช้อย่างจริงจังอ่ะ ฟังพี่น้องฟังแล้วพี่น้องจะรู้สึกว่าเราจะขี้เกียจใช้ไหมแบบนี้ ถ้าคนคิดว่าดูแลสุขภาพจริงจัง อันนี้เขาเป็นหมอแล้วนะคะ เป็นคุณหมอที่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ แล้วเขาก็พิสูจน์เลยว่าหนึ่งเดือนเนี่ยเขาไม่กินยาคีโมแล้วอ่ะ พอเขาไม่กินยาคีโมตอนที่กินเขารู้สึกไม่สบายตัว แต่พอเลิกกินแล้วมาใช้ยาเก้าเม็ดจริงๆจังๆแล้วร่างกายสบายเบาสบายขึ้น แล้วก็ทานอาหารได้มากขึ้นแล้วค่าเลือด ไม่ว่าจะเป็นเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดง ไปหาหมอแล้วหมอก็บอกว่าดีขึ้น แต่คุณอาก็บอกว่าหมอถามว่าไปทำอะไรมาท่านก็บอกว่าก็ดูแลแบบทางโรงพยาบาลนี่แหละ จริงๆแล้วไม่ได้บอกหมอหรอกนะ ว่าเรามาทางแพทย์วิถีธรรมนะคะ ก็ทำให้คุณหมอท่านนั้นก็มีกำลังใจว่าโอ้รักษาคุณอาแล้วเนี่ยเออได้ผลดี แต่จริงๆแล้วคุณอามาทางแพทย์วิถีธรรมเนี่ยได้ผลมากยิ่งกว่าเนาะมันก็เป็นบุญกุศลของคุณอาด้วยนะคะ แล้ววันนี้ที่คุณอาได้มาแชร์เรื่องราวดีๆของท่านเนี่ยค่ะ คุณอาก็ได้มีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรคะ ได้กุศลเพิ่มขึ้นนะคะ ก็ขอให้คุณอานะคะ มีสุขภาพที่ดี เร็วขึ้น แล้วก็ให้แข็งแรงเร็วขึ้นนะคะ ค่ะสาธุนะคะ พี่น้องฟังแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ แบบนี้เรามีกำลังใจไหม ว่าเวลาเราป่วยอ่ะ แล้วเรารู้สึกว่าเราไปหาหมออ่ะ แล้วมันไม่ได้ผลอ่ะ แล้วมาใช้ยาเก้าเม็ดภายในหนึ่งเดือนแล้วใช้จริงจังอ่ะทำจริงได้จริงทำเล่นก็ได้เล่นนะคะ เริ่มต้นที่ตัวเรานะคะ นับหนึ่งที่ตัวเรา แล้วได้ประสิทธิภาพจริงๆ อย่างเงี้ย น่าชื่นชมมากเลย อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมาก แล้วก็เจอชาวค่ายหลายท่านมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่สวนป่านาบุญเก้าหรือที่ที่นี่นะคะ ที่ท่านนำเอากลับไปใช้อ่ะ บางคนไม่ได้ใช้ถึงเก้าเม็ดด้วยนะ สามสี่เม็ดเนี่ยท่านก็บอกว่าร่างกายเบาสบายขึ้น แล้วค่าเลือดต่างๆ อย่างท่านมีหลายท่านที่เป็นมะเร็งนะคะ เป็นมะเร็งเต้านมเยอะ เป็นมดลูกเยอะ แล้วนำเอาไปปฏิบัติเนี่ยก็จะได้ผลมีประสิทธิภาพจริงเหมือนคุณอาเลยค่ะ ก็ถือว่าคุณอานี่ประสบความสำเร็จมาก แล้วก็จะเป็นตัวอย่างเหมือนเป็นนักเรียนที่ดีนะ เป็นนักเรียนที่ดีของของอาจารย์หมอเขียวแล้วกันนะคะ คือคือคือคุณอามีวินัยอ่ะ เราฟังแล้วเรารู้สึกว่าเราชื่นชมแล้วก็ โอ้มันฟังแล้วมันรู้สึกยาเก้าเม็ดของอาจารย์เนี่ยไม่เสียหายเลยนะคะที่
ใช่ใช่ครับ คือถ้าถ้าทำแล้วต้องต้องตั้งใจเลยฮะ
ค่ะ อ่า
และต้องมีวินัยตัวเอง
ค่ะ
นะฮะ เรา เคยทำเราต้องทำตั้งตั้งใจว่าอย่างวันนี้เราต้องดีท็อกก็ต้องดีท็อก
อ่า
เราตื่นเช้ามาเราต้องมาออกกำลังกายเราต้องขยับร่างกายมัดชิ่งเงี้ย
อืม อืม
คือวินัยเป็นเรื่องสำคัญมากครับ
ค่ะ
อย่าอย่าอย่าอะไรฮะ อย่าอย่าแต่ความสบาย
อ่า
คือต้องลำบาก
ค่ะ
คือถ้าลำบากแล้วเราเราดีขึ้นเราต้องทำแต่ถ้าเราสบายแล้วไม่ดีขึ้น
อืม อืม
มันก็ทำแล้วมันก็ไม่เกิดประโยชน์
ค่ะ
วินัยครับขอเน้นวินัยครับ
สุดท้ายของคุณอานะคะ คุณอาจะให้กำลังใจพี่น้องที่นี่ แล้วก็ให้กำลังใจพี่น้องที่ที่ชมเราอยู่ทางบ้านอย่างไรบ้างคะ กับการที่เราป่วยในครั้งนี้
เอ่อเรื่องอาหารการกินนี่เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่แบบ ถ้าเรากินกินอาหารเพื่อความเพลิดเพลินนะฮะ
อืม
มันจะเกิดโทษนะฮะเกิดโทษจะจะเกิดโทษเร็วโทษช้าโทษหนักโทษเบาเองนะฮะ โดยเฉพาะเรื่องอาหารที่เป็นพวกเนื้อสัตว์นี่ ตอนนี้ พูดถึงบุกไอการ การเลี้ยงสัตว์ปัจจุบันนี้มันก็เลี้ยงด้วยหัวอาหารใช้พวกอาหารซึ่งเร่งเนื้อสัตว์ทุกอย่าง
อืม
ไม่เป็นหมู ปลาไก่ทุกอย่างหมดนะฮะซึ่งเราเป็นผู้บริโภคนี่ถือว่าเป็น เป็นอ่ารองรับโรคภัยต่างๆจาก ไอ้พวกพวกนี้เต็มที่เลยครับแม้แต่ผักเองเราก็ยัง ต้องต้องต้องเลือกซื้อเลือกกินเหมือนกันครับฉะนั้นอาหารนี่เป็นเรื่องสำคัญที่สุด ฉะนั้นถ้าเรากินอาหารแบบไม่คิดเราก็มีโอกาสที่จะ เป็นทุกข์ได้ครับ
ค่ะ เมื่อกี้หนูลืมถามคุณอาไปว่า คุณคุณอาเวลาคุณอาใช้ดีท็อกคุณอาใช้อะไรดีท็อกคะสักนิดหนึ่ง
ผมใช้ สมุนไพรสมุนไพรในตัวเองครับ
สมุนไพรที่อยู่ในตัวเอง
ก็คือก็คือน้ำปัสสาวะแหละครับ
ก็คือน้ำปัสสาวะ
ครับ
อ่าใช้ดีท็อกอย่างเดียวหรือใช้อย่างอื่นด้วยคะ
เอ่อลืมบอกไปครับผมก็ดื่มตอนเช้าทุกเช้านะหนึ่งหนึ่งแก้วนะฮะ
อืม อืม
ก็รู้สึกว่า แรกๆก็จะ รสชาติก็จะไม่ค่อยดีหรอกครับมันจะมีรสนู่นรสนี่แต่พอหลังๆนี่ทานนี่มันจะออกมาใส
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ จืดฮะมันจะจืดแต่จะมีรสนิดๆหน่อยฮะเป็นเรื่องธรรมดาแต่ก็ถือว่า
อืม อืม ค่ะ
เป็น ดื่มแบบไม่ไม่มีกลิ่นนะไม่มีกลิ่น
อืม
ก็ใช้ประจำอยู่ครับ
ค่ะ อันที่น้ำสมุนไพรในตัวใสขึ้นเนี่ย ก็คือว่าคุณอาได้ปรับเรื่องของอาหาร เรียบร้อยแล้ว ปรับเป็นอาหารจืด
คือคือผม ดูจากคลิปอาจารย์หมอเขียวก็ทราบมาว่า
ค่ะ
น้ำปัสสาวะมันไปสร้างไอ้เม็ดเลือดขาว
ใช่ค่ะ
นะเข้าไปทำลายพวกเซลล์ไม่ดีในร่างกาย
ใช่ค่ะ
นะซึ่งเราก็ไม่ไม่รอช้าเลยนะ
อืม
เป็นเรื่องที่ดีเราก็ต้องทำนะฮะ
ค่ะ
เราก็ทำก็เลยทำเป็นประจำ
อืม ค่ะ
ก็คงจะเป็นส่วนหนึ่งทำให้หลายอย่างมันดีขึ้นตามมาด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้เราพิสูจน์ด้วยตัวเราเองเนาะ อ่า แล้วก็คุณอาใช้ด้วยความศรัทธาและใช้ด้วยใจที่มันมีความผาสุกด้วย
คือไม่ไม่รังเกียจฮะไม่รังเกียจเลยเพราะเราถือว่าเราร่างกายเราเรารู้ว่าเรา
อื ม
เรา มีอะไรอยู่ข้างในมีอะไรบ้าง และการขับออกการขับออกมามันก็ไม่ไม่ได้ขับสิ่งที่ไม่ดีมาเลย
ค่ะ ค่ะ
ถึงแม้ไม่ดี มันก็ไม่มีอะไรที่เป็นเป็นเป็นโทษในต่อการดื่มเข้าไปนะครับ
ค่ะ
ก็ ดื่มแล้วรู้สึกว่าร่างกายดีมีกำลังฮะ
อืม ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณอา